บันเทิงรายวันสวัสดีครับส่องโพสต์เด็ดจูน เพ็ญชุลี ภรรยาหนุ่มกะลาก่อนชนะคดีฟ้องร้องมือที่3หลังจูน เพ็ญชุลี ภรรยาของหนุ่มกะลา ยื่นฟ้องคู่กรณีสาวบุคคลที่3ที่ทำชีวิตครอบครัวพัง โดยเรียกร้องความเป็นธรรม เรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท ล่าสุดศาลตัดสินให้คู่กรณีจ่ายให้เป็นจำนวนเงิน 4 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย ซึ่งหากย้อนกลับไปดูโพสต์ก่อนวันที่ศาลนัดฟังคำตัดสิน แม่จูนได้โพสต์ในติ๊กต็อกว่า พรุ่งนี้แล้วสินะที่ศาลนัดฟังคำตัดสิน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะได้จบเรื่องฟ้องร้องสักที ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและติดตามเรื่องแม่จูนจนถึงวันนี้นะคะ หน้าที่สามีและภรรยาจบลง แต่ยังคงเหลือไว้คือหน้าที่พ่อและแม่ของลูกตลอดไป ครอบครัวมี 3-4 คนได้นะคะ แต่ 3-4 คนนั้นต้องเป็นลูกค่ะ ไม่ใช่คนอื่น และยังโพสต์ภาพคู่ระหว่างตนเองกับหนุ่มกะลาพร้อมกับข้อความว่า เมื่อความรักกับความจริงมันเป็นเส้นขนาน มันร่วมทางกันไม่ได้ วันเวลาผ่านไปความคิดและจิตใจอาจเปลี่ยนตาม แต่ความรู้สึกยังคงเหมือนเดิม ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ